โอ้โห สวัสดีครับ กลับมากับผมอีกต่อนะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อ ชวนเล่นเกม GigaSlave กันนะครับ อ่า ผมก็เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ มันเป็นเกมที่แบบ เออ มันก็โดนใจนะ เออ ของหลายๆคนนะ สไตล์การเล่นสเต็ปหลายอย่าง แต่เกมนี้ไม่มีข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งครับ ถ้ายศเยอะแล้วแม่งก็ได้เปรียบกับเราเนี่ยแหละ ถ้าเราสเต็ปไม่ดี เราก็โดนแม่งฆ่านะครับ ส่วนเกมนี้มีอยู่ประมาณ สามโซนมั้ง ก็คือมีเขตทหารนะครับ อืม ก็จะมีพวกเรียนสกง skill เช็ค เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออ เช็คเข้าวันอะ เนี่ยครับ แล้วมันก็จะส่งของมาให้ นี่ครับ ของฟรี ของฟรี อยู่ไม่ได้ครับ ถ้ามันไม่ได้นะ อันนี้คือครูฝึกเรียน skill นะครับ ตอนนี้ผมยังเรียนไม่ได้นะ ตอนนี้ อันต่อไปก็คือ เอ่อ อันนี้ที่ผมมาอยู่ตอนแรกคือย่านการค้านะครับ ก็จะมีพวกขายชุดอาวุธปืนอะไรพวกนี้นะครับ อืม ประมาณนี้แล้วนี่ก็คือ เขาเรียกสวนสาธารณะนะครับ แต่คนส่วนใหญ่เรียกสวนสัตว์กันครับ เพราะไม่มีแต่คนเลี้ยงสัตว์มาเต็มเลย อือหือ คนเขาจะมาตั้งร้านขายของนะครับ แต่ผมไม่ซื้อแล้วครับ เพราะผมไม่มีตังค์นะครับ เอาเป็นว่าเราไปลุยกันดีกว่าครับ วันนี้เราจะมาโดนฆ่ากันดีกว่านะ อ่านะครับ หลังจากที่เราหาห้องมาสักพักหนึ่งครับ ฝ่าจะเลือกห้องที่ถูกใจได้ครับ อือหือ เล่นไม่ยากนะครับเกมนี้ แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ อืม เอ้ย ขึ้นรถ อืม ขับชนแม่งเลยครับ เอ้า โอ้โห เฟลเลยแหม จะไปขับชนเขาโดนเขายิง เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ยึดครอง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวมีการยึด เอ้ย โดนยิง เออ <laughs> เละ เอ้ย เราต้องไม่ยอมแพ้ครับ เราต้องไปยึดมันให้ได้ โอ้ย โดนยิง โอ้โห เราไม่ยอมหรอกครับ ตอนนี้จิตใจอยู่ที่ตรงนี้ครับ เราต้องยึดมันให้ได้นะ เฮ้ย แม่งมาแล้วไอ้สัตว์ อือมึงโดนกูยิงมึง คุ้มกันข้าด้วย เออ ดีมาก คุ้มกันด้วย เยี่ยม มันต้องใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย คอปเตอร์มายิง หนีก่อน โอ้โห ไม่ได้ครับ เราก็มีคอปเตอร์เหมือนกันครับ เราอย่าไปยอม นี่ มันก็ใช้ได้อยู่นะ เมื่อเราสอยมันได้แล้ว เราก็มาวางที่เดิมนะ เอา เอา กูจอดผิดที่อ่ะเนี่ย กูเพิ่งรู้ ขอโทษ เอา ก็จอดถูกที่นี่หว่า เอ้ย โดน โอ้โห มันไม่ได้หรอกครับ เฮ้ย ชิบหาย รถถัง ยิงแม่ง อื้อหือ กลับไป ไอ้รถถังเวน อื้อ มันไม่ได้หรอกครับ อื้อหือ เห็นนะครับ สามารถใช้ skill ได้หลากหลายมาก เกมนี้ มันก็ใช้ได้อยู่นะ อื้อหือ เฮ้ย ลูกหมด เวน เวนกรรมแล้ว ขึ้นมา เกย ชิบหายแล้ว พกพก โอ้โห ไม่ทันครับ ตอนนี้เราก็ฆ่าไป สกอร์อยู่ที่เจ็ดตายห้าแล้วนะ โอ้ย เวรกรรมของกูจริงๆ มึง เอ้ย อยู่ข้างล่าง มึงตายกับกู อื้อหือ รอดไปได้ มันรอดไปได้ เอ้ย มีเพิ่มเลือดด้วย เอ้ย ตก เฮ้ย โอ้โห แม่นไปไหน โอ้โห แม่งมาเป็น เป็นฝูงเลย แม่งมาเป็นฝูงเลย อยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ มันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เอากู อยู่ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ มันต้องขึ้นคอปเตอร์ครับ มันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยมันมีคอปเตอร์มาอือแย่แล้ว เราไม่ยอมแพ้ครับ ชิบหายแล้วปูลูกหมดเออโอ้โห ตายได้เกรียนมาก เออ มันเจาะฐานเราไม่ได้แล้ว ตอนนี้เราต้องยึดตรงนี้คืนก่อนนะครับ อ้าวเรายึดไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยผมได้ยินเสียงรถถัง อือ รถถังเหรอมึงรถถังเหรอ โอ้ยโดน มึงรถถังเหรอ เออแม่งยิงแม่งยิง โอ้โอ้โดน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  เอาอะ จะบวกเหรอ จะบวกเหรอ เฮ้ยโอ้โหยโอ้โหย เฮ้ยรถถังมา รถถังมา อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ยล่วง โอ้โห มันมาสองคันเลย ตายอย่างนี้ เอ้ยมันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ อยู่ไม่ได้แล้ว เออเฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วอือ โอ้โห ไม่ได้หรอกครับ มันต้องตอบโต้กลับไปครับ เฮ้ยใครยิงหลัง ตกใจ ไปแล้วเป็นไฟบุกกันบ้างนะมันอยู่ไม่ได้แล้ว เอ้ย อุ้ยโดนระเบิดตัวเอง <laughs> กำเบยนะ เออเฮ้ยคอปเตอร์ มันไม่ได้ครับต้องขับ ก็สาดเลยครับ สาดมันเลยนะครับอย่าปล่อยมันให้ลอยนวลนะ อื้อหือ รู้สึกเหมือนเราโกงเขายังไงก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนยิงมัน อื้อหือ โอ้โหแล้วเราก็ชนะไปอย่างสวยงามครับด้วยสกอร์สิบสี่ตายเก้านะครับ อืม ก็ไม่ก็ใช้ได้อยู่ นะครับหลังจากที่เรา จบเกมเมื่อกี้ไปนะครับ ผมก็จะชวนมาเล่นกันเพื่อนกันนะครับตอนนี้ ก็เกมนี้ก็มันดีนะครับ ยิงกันเลือดสาดกระจงกระจายขี้ปิ้นโอ้โห อ๋อมีคนมาเดวให้ ตัวไอ เอามาเพื่ออะไรครับ เออช่างมันเถอะ นะ ก็เอาเป็นว่าก็เชิญชวนมาเล่นนะครับ นี่ชื่อผมนะดูไว้แล้วกันครับนี่ เจอก็ทักทายกันบ้างครับไม่กัดครับ แล้วก็เออ มันดีครับยิงกัน โอ้โหกระจงกระจายเลือดสาด โอ้โหกระจุยโอ้ย quest สำเร็จ จะพูดก็ไม่ได้พูด quest นั้นสำเร็จ quest นี้สำเร็จ อ้าวรับ quest ต่อไม่ได้ช่างมันเถอะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ